ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมสู่ช่อง Khananon Gamer กันอีกครั้งนะครับ ก็มีคนใน YouTube เนี่ยหลายคนนะครับ ที่บอกว่าอยากทำคลิปร่วมกับผม หรือไม่ก็อยากได้ Facebook อยากได้ช่องทางติดต่อช่องทางคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จะมารวมในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ก็คือผมจะให้ติดต่อทาง Facebook นะครับ ก็ชื่อ Facebook ของผมนั่นก็คือ Khananon ไทยดีนะครับผม search ไปตามนี้ ก็คนแรกเนี่ยจะเป็นผมนะครับ คนที่ปกเป็นรูปเนซึโกะครับ ส่วนคนที่สองเนี่ยที่เป็นรูปวาดสกัดครับผม คือเป็นเฟซผมเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นเฟซร้างครับผม ผมไม่ได้ใช้เฟซนั้นเลยนะ ก็ไม่ต้อง add ไปนะครับ ส่วนอันที่3เนี่ยไม่ใช่ผมนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือเฟซปัจจุบันของผมนะครับ ก็ ปกหลังเนี่ยจะเป็น Battle Royale ครับผม แล้วก็โปรไฟล์หลักเนี่ยก็จะเป็นรูปเนซึโกะนะครับ ก็ใครสนใจอยากคุยด้วยก็ add มาได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆแบบนี้แหละครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย